สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม mysterymidir นะครับ ในเกม Need for Speed No Limit นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป Special vault event นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะมาบอกค่าข้อมูลของรถนะครับ รวมไปถึงอะไหล่ที่ต้องใช้ด้วยนะครับผม และรถของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Nissan สามเจ็ดศูนย์ Z นะครับ ในอีเวนต์ Fastland นั่นเอง เรามาดูใบอัพดาวของรถกันเลยนะครับผม เริ่มที่หนึ่งดาวนะครับ ใช้สามใบนะฮะสองดาวสิบใบนะครับสามดาวสิบห้าใบนะครับสี่ดาวยี่สิบใบนะฮะ และสูงสุดที่ห้าดาวนะครับ ที่สามสิบใบนั่นเอง ต่อมากับ stat สูงสุดของรถนะครับ ค่า top speed นะครับ สูงสุดที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบหก นะครับ ค่า acceleration นะฮะ สูงสุดที่ สี่พันสามร้อยหกสิบ นั่นเอง และค่า nitro นะครับ สูงสุดที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ สุดท้ายที่ พี อาร์ นะครับ สูงสุดที่ หกร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งรถคันนี้นะครับ สามารถหาได้นะครับ จากการเล่นอีเวนต์ใน Special vault event นะฮะ อยู่ในโหมด Novice Series นะครับ ข้างล่างนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บาย